นี่ครับเหยื่อที่ใช้ก็สีเดิมเลย ขาวว่าแดงครับ ยี่สิบกรัม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะยอดมัน รอกสักอิดนะครับให้มันเหลือๆนิด ยอดไม่ต้องมากนะครับสักหนึ่งยศพอ โอเค อ่าตอนนี้ มันต้องยอดมากนะครับรอกบอกนี้ เดี๋ยวมันจะนืด อ่าเดี๋ยวมันจะนืดเกิน เดี๋ยวยอดสักยศพอ ทำการลุยครับ หมายแรก เช้านี้ จังหวะนี้จังหวะจิกเลยครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนวันนี้ บรรยากาศวันนี้ด้วย เปิดแล้วครับ หน้าปลาทองซะ สีทองใช่รองไหนเลย เอ้ย เรียบร้อยครับ ไลโกครับไลโก ว่าจ่าจ่าเปิดแล้วครับ ไลโกครับ ผีแกมาเลย นี่ครับ ไป นี่ปลาเป้าไม้ครับ มีเชือข้าวมีเชือข้าว เชือข้าวครับเชือข้าว <coughs> เชือเข้ามาแล้วครับ จะโดนไม้นะครับ ไม่รู้เชืออะไรกัน บางทีบางทีเชือลูกปลาเล็กๆ บางทีอาจจะเป็นม่องก็ได้ กองก็ไม่ทันครับ ไปเร็วครับไปเร็ว อือหือ มากินช่วงบ่ายครับ จิกอยู่ตั้งนาน อุ้ยตัวนี้ วิ่งแคนได้ครับ น่าจะเป็น กระมงนี้แล้ว แคนดำไม้วะ ไม่ยอมครับ ไส้เหล็กด้วย เนี่ยเล่นยากครับ เดี๋ยวขาด มาโยตรงนี้ที่จิ๊กเกือบทั้งวันเลยครับอุ้ย ไซนี้ประมาณ กิโลว่าว่าแน่นอน ไม่ก็เกือบสองครับ ไม่รู้ว่า เป็นโชมหรือว่า แก้มดำนะครับ แต่ผ่าเมื่อแก้มดำ ถ้าเป็นแก้มดำนี่น่าจะ แก้มดำเยอะครับ ไม่ยอมเลยเว้ย หลอดแฮวครับมันนี่หลอดแฮว อ่าแก้มดำเยอะครับ จับหางเลยก็ได้วะ เบตเตอร์ไม่ได้เอามาอุ้ยแก้มดำเยอะครับ อีกเดียวอีกเดียว จับปุ๊บเรียบร้อยครับเฮ้ย ตัวแรกของวันครับ วางกีมาครับ นี่ แก้มดำครับ นี่ครับแก้มดำ นี่ ติดมันเครื่องน้อยๆมาครับว่า ไซนี้ประมาณ โลซี่ โลซี่โลห้าได้ครับไซนี้ นี่ครับ ตัวเล็กของวันมาเลยครับ กระมงแก้มดำ โอ้ย วางกีได้ครับวันนี้เหนื่อยเลย ค้างอยู่แล้วครับ ขากองครับตอนนี้ อืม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 โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วอืมอืม โฉมน่าว่าโฉมครับตัวนี้ มาแล้วครับ โฉมไม้วะ โฉมไม้วะ น้ำขึ้นครับ ช่วงเช้านี้เงียบกริบ มาช่วงบ่ายช่วงเย็น เอาเลยครับ อือหือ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  อือหือ อือหือ ไม่ยอมครับไม่ยอม ใส่ใช้ได้แล้วครับตอนนี้ ช่วงนี้ปลากินเนี่ยเหล็กครับ <laughs> นึกว่าไม่ได้ค่ากองเลยครับวันนี้ กินจังหวะ เน่ากินจังหวะลงเน่าอะ จังหวะจิก ปุ๊บเอาเลย เนี่ยตึงปืนปุ๊บเอาเลย หน้ากี้เป็นโชมกับคันเล่ ส่งเลย ก็ลอกอะมันก็ลอกแล้วนะวะ มันมีการบัดน้อยๆเออเกมดำนี้แล้ววะ อ่า แล้วมาโชมกับ นี่ โชมครับโชมงาม ปุ๊บจับหางครับ เรียบร้อยครับตัวที่สองครับวันนี้ ได้ค่ากองเลยครับ โชมครับใส่ประมาณ กิโลครับ โชมแหลกโชมแหลก นี่ ใส่ประมาณหนึ่งกิโลครับตัวนี้ โฉมงาม ว่าแล้วนี่ปะมันโฉมกับ กดไปตือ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  ก็คือมันเลยครับโฉมแน่นอน นี่ สองเต็มเลยครับวันนี้ พาไปนอนในรังเลยครับ อืมเดี๋ยวแล้วครับ อุ้ย อ๋อลูกปลาครับลูกปลา ใจหายหมด เดี๋ยวว่าเอาลาว ลูกปลาครับตัวนี้ น่าจะเป็นลูกม่องครับ <laughs> ใส่ประมาณฝ่ามือแน่นอน มองแก้มบาง อ๋อไม่ใช่ครับสีทอง โอ้ย อืม ทองนี้ครับ <laughs> งบนวลอยู่เลย สีทองชายร่องครับ ว่าปลาไส้แดงอันนี้ครับ ถ้าเอาไตก็ว่าปลาไส้แดง แต่นี้ก็อยากปลาทอง ใจหายหมดหรือว่าเอาลาว โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับว่าวันนี้เราได้อะไรกันไปบ้าง ถึงมาเพิ่งได้ตอนเย็นเนี้ยครับ ช่วงเช้านี้ไม่ได้ได้เลยครับ ตามที่เห็นเลยปลาดอ <laughs> ปลาดอตัวนั้นในตัวเดียวเลยครับ ช่วงเช้านะ เดี๋ยวก็ไปตกลูกปลาอีกนึงเดี๋ยวมาเลย มาได้เลยกันครับ นี่ครับ นี่ ได้เมื่อกี้นี้เลยครับ อันนี้ช่วง ตัวมังกรครับบ้านผม ใส่ประมาณโล นี่ครับแก้มดำครับ นี่ตอนนี้ได้แรงออกอยู่ ประมาณโล สี่โลห้าครับ ประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็จะเป็นลูกปลาเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ท้ายไว้ นี่ ปลาตกระวังถ้าน้ำขึ้นครับเพราะว่าปลานี้กินช่วงน้ำขึ้น อ่า ช่วงอ่าช่วงเช้าน้ำลงนี้จิกเป็นชั่วโมงครับไม่กินเลยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อก็รอติดตามกันเลยนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ